ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
เชิญเลยค่ะ
มาก็ขออนุญาตสรุปภาวะตลาดกันก่อนนะครับผมก็เช้านี้นะครับราคาของ Bitcoin ก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ 36,700 ดอลลาร์สหรัฐครับแต่ว่า Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่
อื ม
2,376 ดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็ Binance Coin ครับตอนนี้อยู่ที่384 ดอลลาร์สหรัฐนะครับบวกขึ้นมา 4.8% ครับส่วน Cardano ครับก็ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับ Cardano ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1.03 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ XRP ครับตอนนี้อยู่ที่ 0.60 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมส่วนตลาดไทยครับตลาดไทยวันนี้นะครับผมเหรียญ USDT ครับตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 33.82 บาทครับก็ตอนนี้ก็หลุด 34 บาทไปแล้วนะครับผมตามไปด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 80,600 บาทครับ ส่วน Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 1,243,000 บาทแล้วก็เหรียญเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 350.85 ครับก็ติดลบ 6.4% เราก็เหรียญครับตอนนี้อยู่ที่ 312.2 บาทครับก็บวกขึ้นมา 1.2% เท่านั้นนะครับผมส่วนเนื้อหาวันนี้ครับก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็เห็นข่าวกันแล้วนะครับทั้งโลกก็ค่อนข้างตกใจนะครับเพราะว่าทางธนาคารกลางของรัสเซียครับได้มีการออกมาเรียกร้องนะครับให้ทาง หน่วยงานทั้งประเทศของรัสเซียนะครับแบนคริปโตเคอเรนซีครับไม่ว่าจะเป็นการแบนในเรื่องของการซื้อขายนะครับแบนในเรื่องของการขุดทำเหมืองคริปโตแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยมีการถือครองคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมคุณอีวานเชมเปสคอฟนะครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังของรัสเซียก็ได้มีการออกมาแสดงจุดยืนนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยทางธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยไม่ควรที่จะแบนเลยนะควรที่จะออกกฎควบคุมมากกว่านะครับเพราะว่ากลัวว่ารัสเซียเนี่ยจะพลาดโอกาสสำคัญต่างๆนะครับผมเพราะว่ากลัวว่ารัสเซียเนี่ยจะกลายเป็นประเทศที่ล้าหลังในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโลกไปเลยก็ได้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกเนี่ยก็ได้ตกใจไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็ประธานาธิบดีรัสเซียครับคุณวลาดิเมียร์ปูตินนะครับผมก็ได้มีการเข้าร่วมประชุมกับสมาชิกรัฐสภาครับและทางปูตินครับก็ได้มีการกล่าวในที่ประชุมเลยนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับจะเริ่มจากปัญหาที่ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากเลยในตอนนี้นะครับผมก็คือในเรื่องของการเรียกร้องให้แบนคริปโตเคอเรนซีอย่างเต็มรูปแบบของธนาคารกลางรัสเซียเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ ทีนี้ครับ ปูตินนะครับผมก็กล่าวว่าในตลาดคริปโตเนี่ยนะครับผมรัสเซียเนี่ยถือว่าได้เปรียบมากเลยนะครับในหลายๆเรื่องเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทรัพยากรไฟฟ้าที่ค่อนข้างเหลือเฟือเลยครับนะฮะก็หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่มีอยู่ในประเทศของรัสเซียเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของทรัพยากรนะครับผมซึ่งเมื่อเทียบกันในเมื่อปีที่ผ่านมานี้นะครับผม ใน ค่าไฟครัวเรือนของรัสเซียนะครับเฉลี่ยหน่วยละ 0.06 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ส่วนธุรกิจครับเฉลี่ยหน่วยละ 0.08 ดอลลาร์สหรัฐครับเมื่อเทียบกับฝั่งฝรั่งเศสนะครับผมค่าไฟครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่หน่วยละ 0.2 ดอลลาร์แล้วก็ธุรกิจเนี่ยอยู่ที่หน่วยละ 0.14 ดอลลาร์นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าไฟทั้งครัวเรือนแล้วก็ส่วนธุรกิจของฝรั่งเศสเนี่ยสูงกว่ารัสเซียมากกว่า4เท่าเลยนะครับผมซึ่งเมื่อเทียบแล้วนะครับเท่ากับว่ารัสเซียเนี่ยมีค่าไฟแล้วก็ต้นทุนในการทำเหมืองเนี่ยค่อนข้างถูกเลยนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเหตุนะครับทำให้ทางปูตินเนี่ยออกมานะครับยอมรับเลยว่าคือรัสเซียตอนนี้นะครับมีความได้เปรียบในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะทรัพยากรไฟฟ้าที่ค่อนข้างเหลือเฟือเลยนะครับแล้วปูตินก็ย้ำนะครับว่าเดี๋ยวจะจัดการแบงก์ชาติให้เองนะครับก็เรียกนะครับสั่งให้ทางธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยเข้ามาคุยกับทางปูตินอย่างเร่งด่วนเลยนะครับผม ก็ล่าสุดนะครับทางบริษัทเทสลาครับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมก็ได้มีการประกาศงบประมาณ Q4 นะครับผม Q4 ก็ของเมื่อปีที่ผ่านมานี้นะครับก็ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมทางเทสลาเนี่ยก็ไม่ได้มีการซื้อหรือขายบิตคอยน์เพิ่มเติมแต่อย่างใดครับ ก็ตอนนี้นะครับผม กำไรของเทสลานะครับยังคิดเป็นมูลค่า 1.26 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับเมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาสที่3นะครับทางบริษัทเทสลาเนี่ยก็ไม่ได้มีการซื้อเพิ่มหรือขายทำกำไรเช่นกันนะครับผมถึงแม้ว่าเมื่อ Q3 ในช่วงปีที่แล้วนะครับราคาของ Bitcoin นี่ก็ลดลงตามกลไกตลาดนะครับอยู่ที่51ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแต่กฎทางบัญชีของสินทรัพย์ดิจิทัลครับหากราคาของเหรียญนะครับปรับลงนะครับผมก็จะต้องมีรายงานมูลค่าที่ลดลงนั่นเองนะครับผมซึ่งหาก เกิดขึ้นตรงกันข้ามนะครับราคาเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องรายงานในบัญชีงบดุลครับแต่ว่าเมื่อช่วง Q4 ที่ผ่านมานี้นะครับผมมูลค่าที่ Tesla มีการถือครองเนี่ยก็ยังต่างกันกับ Q3 ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ต้องมีตัวเลขบันทึกการด้อยค่าเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ก็สภาพโดยรวมนะครับผมไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมานะครับบริษัท Tesla เนี่ยมีกำไรต่อหุ้นหรือ EPS อยู่ที่ 2.54 ดอลลาร์สหรัฐครับจากนักวิเคราะห์เนี่ยคาดการไว้ที่ 2.36 ดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งก็ถือว่ามากกว่าที่ทางนักวิเคราะห์เนี่ยได้คาดการเอาไว้นะครับผมตอนนี้เนี่ยเทสลานะครับมีรายได้อยู่ที่ 17.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคือมากกว่าที่คาดการไว้ที่ 17.1 พันล้านดอลลาร์ ทางฝั่ง ของสหรัฐ International Service หรือ IRS ครับ IRS นะครับก็มีการกล่าว ในที่ประชุมนะครับผมโดยคุณ Ryan Corner ครับ จากสำนักงานภาคสนามของกองสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมแห่ง IRS ที่ลอสแองเจลิสครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมของ USC Grove เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับผมทางRyan Conner นะครับก็มองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยครับ IRS เนี่ยรับรู้เป็นอย่างดีถึงการเติบโตนะครับที่ค่อนข้างรวดเร็วของตลาดคริปโตเคอเรนซีครับแล้วก็ยังแสดงความคิดเห็นนะว่าการใช้งานของคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การชำระเงินและการเทรดเท่านั้นแต่ว่าคอนเนอร์เนี่ยมองว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับผมการฉ้อโกงการฟอกเงินแล้วการปั่นราคาในตลาดรวมถึงการเลี่ยงภาษีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการปั่นราคาในตลาดหรือ market manipulation นะครับผมตอนนี้เนี่ยนักลงทุนโปรไฟล์ดีๆนะครับพวกนักลงทุนสถาบันหรืออะไรที่แบบว่ามีโปรไฟล์ดีๆนะครับก็สามารถแกว่งราคาตลาดได้แค่ทวิตเพียงทวิตเดียวเท่านั้นนะครับไม่รู้กล่าวถึงใครนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมทาง IRS เนี่ยก็ค่อนข้างชี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฝึกฝนนะครับแล้วก็จัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ต่างๆในองค์กรของ IRS นะครับแล้วก็ เป็นการจัดอบรมเกี่ยวกับกฎระเบียบของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ NFT ด้วยนะครับผมซึ่งทาง IRS เนี่ยยอมรับนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ NFT เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตครับคือมันเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับผมซึ่ง หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับก็จะต้องที่ศึกษาในเรื่องของตัวนี้ไปพร้อมๆกันแหละครับแล้วก็กล่าวด้วยนะครับว่าจะต้องแน่ใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถตามทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะครับผมให้นำหน้าเหล่าอาชญากรรมเสมอครับ โอ้ก็ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมผู้ก่อตั้ง Uniswap ครับค่อนข้างไม่พอใจตัวนี้เลยนะครับผมอยู่ดีๆครับทางคุณเฮเดนส์อดัมครับก็ได้มีการออกมากล่าวนะครับว่าเขารู้สึกค่อนข้างประหลาดใจครับอยู่ดีๆนะครับบัญชีธนาคาร JP Morgan ของเขาครับก็ได้ถูกปิดไปครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็ได้กล่าวแบบโอ้โหค่อนข้างตกใจนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยประสบปัญหากันนะครับผมที่ธนาคาร JP Morgan เนี่ยมีการปิดบัญชีของนักเคลื่อนไหวชาวคริปโตเคอเรนซีผู้ชื่อดังต่างๆนะครับผมซึ่งทางเฮเดนส์อดัมส์ครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ย JP Morgan นะครับได้ปิดธนาคารของฉันเนี่ยโดยไม่มีการแจ้งหรือให้ทราบหรือคำอธิบายแต่อย่างใดเลยนะใช้รู้จักบุคคลและบริษัทจำนวนมากที่ตกเป็นเป้าหมายที่คล้ายกันเพียงเพราะการทำงานในอุตสาหกรรมด้านคริปโตนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยครับทางผู้ก่อตั้ง Uniswap นะครับเป็น แพลตฟอร์มชื่อดังแล้วก็แล้วกันนะครับที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีนะครับ Uniswap เนี่ยคุณเฮเดนส์อดัมเนี่ยก็ค่อนข้างไม่พอใจเลยนะครับผมซึ่งการกระทำของ JP Morgan ช่วงนี้นะครับก็ทำให้เรา ผู้ชื่อดังนะครับในด้านของคริปโตเคอเรนซีหลายๆรายเนี่ยก็ค่อนข้างไม่พอใจนะครับแล้วก็เมื่อช่วงปีที่ผ่านมานี้นะครับกระแสการยอมรับคริปโตทั่วโลกเนี่ยก็เกิดขึ้นมากอย่างรวดเร็วนะครับมีการเพิ่มขึ้นมากกว่า 880% นะครับจาก ผู้ที่ยอมรับคริปโตทั่วโลกนะครับซึ่งแสดงเห็นว่าโมเมนตัมเนี้ย มีการกระจายอำนาจนะครับมีผู้ที่ชื่นชอบในการกระจายอำนาจมากกว่าการรวมศูนย์นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็กล่าวนะครับว่าการกระทำของ JP Morgan เนี่ยจะส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยเข้าสู่ในโลกของคริปโตมากขึ้นนะแทนที่จะกีดกันพวกเขานะครับโดยการยอมรับที่จะใช้ stable coin มากขึ้นนั่นเองนะครับผม สุดท้ายของวันนี้ครับ NASA ก็ฉุนนะครับผม NASA นี่ก็เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับอวกาศที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับตอนนี้เนี่ย NASA นะครับก็ได้มีการออกมาประกาศห้ามมาเลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมหน่วยงานรัฐต่างๆในรัฐบาลสหรัฐนะครับก็ไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิต่างๆเลยนะครับแล้วก็โดนเอารูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยนะครับไปใช้ในสื่อต่างๆได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องขออนุญาตครับเพราะว่าหน่วยงานรัฐบาลในสหรัฐนะครับก็มีจุดประสงค์นะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลหรือเพื่อการศึกษานะครับผมโดยเฉพาะ NASA เนี่ยนะครับผมโดย NASA นะครับก็กล่าวเลยนะครับว่าโลโก้นะครับของ NASA เนี่ยจะได้รับความคุ้มครองสิทธิ แล้วก็จะได้ใช้ในก็ต่อเมื่อ NASA เนี่ยได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้นนะครับผมซึ่ง หน่วยงานนะครับผมหลายๆหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์มด้าน NFT อย่าง OpenSea นะครับผมซึ่ง OpenSea เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม NFT อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับตอนนี้นะก็ได้มีการเอาโลโก้ของ NASA เนี่ยไปใช้ไปขายในรูปแบบ NFT นะครับซึ่ง NASA เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับในแนวทางการใช้สื่อหรือ Media Usage Guidelines นะครับของ NASA ว่าไม่อนุญาตให้ใช้เนื้อหาใดๆของ NASA ถูกนำไปทำให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลหรือ Tokenize นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่า NFT นะครับมันเป็นการสร้างตัวเหรียญของเราขึ้นมาในรูปแบบ NFT นะครับผมเป็นการเก็บ รักษาตัวผลงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานรูปภาพเพลงวิดีโอหรือชิ้นงานอื่นๆนะครับซึ่งเป็นการสร้างผลงานที่มีรูปแบบแค่เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ NASA เนี่ยก็เห็นนะครับว่ามีคนเนี่ยเอาโลโก้ของ NASA เนี่ยมาใช้ในรูปแบบ NFT นะครับซึ่ง NASA เนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย NASA เนี่ยก็ยังเน้นย้ำไปถึงประเด็นในเชิงพาณิชย์ต่างๆนะครับผมเพราะว่ามีสินค้าแฟชั่นต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีการขออนุญาตจากทาง NASA แล้วก็มีการเอาไปผลิตใช้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ ครับพี่ม่อนเสียงครับ นักลงทุนเป็นยังไงบ้างครับทักทายกันได้นะครับสำหรับเช้านี้ครับ
อันได้ยินพี่ไหมฮะ
ได้ยินครับพี่ม่อนครับ
เหรอ ค่ะค่ะอ่ะก็คริปโตก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า สถานการณ์เป็นเช่นไร จะขึ้นแบบหุ้นหรือเปล่านะเอ็ดนะ
ก็ต้องดูเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบิตคอยน์ก็ขยับขึ้นมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับขึ้นไปที่
อืม อืม
40,000 ดอลลาร์หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบที่นักวิเคราะห์หลายๆรายได้วิเคราะห์กันเอาไว้ว่ามันจะร่วงหล่นทะลุลงไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็ตามกันไปนะฮะสำหรับเรื่องราวของคริปโตแล้วก็วันอาทิตย์ใช่ไหมเอสที่เราต้องเรียนรู้กับอาจารย์ตั้มกันเนาะ
วันอาทิตย์นี้ครับ
วันอาทิตย์นะคะนักทุนค่ะที่เราจะเรียนรู้ไปกับอาจารย์ตั้มใครที่ยังไม่ ได้ลงก็สามารถลงได้เนาะ
สามารถลงได้ครับตอนนี้ยังลงทันอยู่นะครับผม ก็อาจารย์ตั้มเนี่ยก็จะสอน step by step นะครับถึงวิธีการลงทุนการเทรดเหรียญเลยนะฮะอันนี้จะไม่เหมือนกันกับคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราจะเน้นพื้นฐานนะว่าคริปโตเคอเรนซีมายังไงแต่คราวนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
จะสอนถึงการเก็บรักษาคริปโตเคอเรนซีนะครับการใช้คริปโตวอลเล็ตนะเผื่อใครไม่รู้จักคริปโตวอลเล็ตนะครับแล้วก็เหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องใช้คริปโตวอลเล็ตนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการเทรดด้วยนะครับผมมีการเปิดกราฟให้ดูด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ
วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เป็นซูมด้วยนะคะเราก็จะได้รู้แล้วก็เป็นโอกาสหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยนะ โอกาสของตลาดที่ว่าคริปโตมันลงมาเรื่อยๆ แล้วก็เห็นพี่เห็นบิทาซ่าเขาวิเคราะห์มาเหมือนกันนะเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้ยังเป็น
ครับ
คลื่น C ของหมายเลข 4 <laughs> ก็หมายความว่า C มันยังลงอีกนะฮะ เป็นยังเป็น C ของ number 4 นะเองเขาบอกอาจจะไปเจอ 20,000 กว่าอะไรเงี้ย ยังเข้า เว็บ C ของหมายเลข 4ทางด้าน Elite Wave ใช้เทคนิคนั่นเองอ่ะขอบคุณค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ขอบคุณครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราก็ติดตามข้อมูลกับทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ดทุกเช้าๆนะฮะนั่นทุนค่ะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.